ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Mister สอง Crazy หนึ่ง ช่องที่มอบรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด การวิเคราะห์แบบจริงใจ และประสบการณ์ใช้งานจริงของยานยนต์ ที่กำลังกำหนดอนาคตของถนนทุกคนที่รักรถชอบรถกระบะหรือหลงใหลพลัง และสไตล์บนท้องถนนอย่าลืมกดติดตาม เพื่อร่วมเป็นครอบครัวของเราวันนี้เราจะพาไปเจอกับหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี Nissan Navara สองพันยี่สิบหก รถที่สัญญาว่าจะยกระดับความแกร่งความอัจฉริยะ และความทันสมัยไปอีกขั้น เตรียมตัวให้พร้อมเพราะรีวิวนี้ จะทำให้คุณตื่นเต้นแน่นอน Nissan Navara เป็นหนึ่งในกระบะที่ครองตำแหน่งสำคัญในตลาดมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกกลางออสเตรเลีย และลาตินอเมริกาด้วยชื่อเสียงดอ หานอความทนทานความแข็งแกร่ง และความคุ้มค่าจริงในการใช้งานทำให้นวาระมีแฟนคลับเหนียวแน่น แต่รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก้าวไปอีกระดับนิสสันดูเหมือนจะผลักดันทั้งทีมออกแบบ และทีมวิศวกรอย่างเต็มที่เพื่อสร้างกระบะที่ไม่ใช่แค่ลุยงานหนักได้แต่ยังฉลาดขึ้นสวยหรูขึ้น และพร้อมสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการทั้งความแข็งแรงและความสะดวกสบายเริ่มจากดีไซน์ ภายนอกก่อนนวาระ สองพันยี่สิบหก มา พร้อมรูปลักษณ์ใหม่ ที่ดุดันกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดด้านหน้ารถดีไซน์ใหม่หมด ด้วยเส้นสายคมชัดกระจังหน้าขนาดใหญ่ และไฟหน้าเลดที่เพรียวขึ้นทำให้รถ หูรูทันสมัยมากขึ้นตัวรถสูงขึ้นและกว้างขึ้น ส่งผลให้มีความน่าเกรงขามมากกว่าเดิม ส่วนเส้นตัวถังได้รับ ฮับการปรับให้ลู่ลมขึ้นแต่ยังคงความบึกบึนตามสไตล์รถกระบะสมบูรณ์แบบเมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกจะเปลี่ยนไปทันทีนวาระ สองพันยี่สิบหก มอบความหรูหรามากขึ้นแบบสัมผัสได้จริงรุ่นก่อนหน้าก็นั่งสบายอยู่แล้ว แต่รุ่นนี้ขยับระดับความพรีเมียมขึ้นอีกก้าววัสดุภายในนุ่มขึ้นจออินโฟเทนเมนต์ใหญ่ขึ้นคมชัดขึ้น และมาพร้อมระบบเสียงรบกวนลด ลงทำให้ห้องโดยสารเป็นพื้นที่เงียบและผ่อนคลายมากขึ้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระดีขึ้นลดอาการล้าขณะเดินทางไกลสำหรับสายเทคโนโลยีนวาระ สองพันยี่สิบหก ก็จะเต็มระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอินเทอร์เฟซ ตอบสนองเร็วขึ้น และใช้งานง่ายขึ้นแผงหน้าปัด The Digital ใหม่ ช่วยให้คนขับเลือกดูข้อมูลสำคัญได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นการนำทางสถานะรถ หรือข้อมูลการขับขี่ในโหมดออฟโรด และพูดถึงออฟโรดนวาระ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้พร้อมลุยยิ่งกว่าเดิมโครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแรงระบบกันสะเทือนใหม่ และความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นทำให้พร้อมสำหรับเส้นทางทุกรูปแบบไม่ว่าดินโคลนหิน หรือทะเลทราย นวาระยังคงมั่นคงควบคุมง่าย และมั่นใจทุกสถานการณ์แพลตฟอร์มและเดอะเฟรมที่เป็นเอกลักษณ์เดิม ก็ถูกอัปเกรดให้แข็งแรงกว่าเดิมลดแรงสั่นสะเทือน และเพิ่มความนุ่มนวลบนถนนลุยหนักดอ หานอสมรรถนะนิสสันยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ สองจุดสาม ลิตร ซึ่งเป็นตัวเด่น แต่ถูกปรับแต่งให้เนีย ยนต์ขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นและแรงขึ้นเล็กน้อยสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก การตอบสนองคันเร่งดีขึ้น การลากหนักทำได้ดีขึ้น และอัตราเร่งไม่หน่วงเหมือนรุ่นก่อนบางตลาดอาจมีตัวเลือกเครื่องเบนซิน หรือไฮบริดขึ้นอยู่กับมาตรฐานไอเสียของประเทศต่างๆ แต่ไม่ว่าตัวเลือกไหนนวาระ สองพัน ยี่สิบหก ยังคงบาลานซ์ได้ดีระหว่างพลัง และความประหยัดระบบส่งกำลังก็ได้รับการปรับปรุงเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดทำงานลื่นไหล และฉลาดขึ้น ส่วนเกียร์ธรรมดา หก สปีด ยังคงมีให้สำหรับผู้ที่ชอบควบคุมเองระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกปรับซอฟต์แวร์ใหม่ ทำให้กระจายแรงบิดฉลาดขึ้น ห่อนอเกาะถนนดีขึ้นและมั่นใจมากขึ้นบนพื้นผิวลื่น หรือขรุขระหนึ่งในจุดเด่นปี สองพันยี่สิบหก คือความปลอดภัยที่จะ ฮัดเต็มกว่าเดิมมาพร้อมแพ็กเกจ Nissan Safety Shield ที่รวมระบบสำคัญ เช่นเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาเตือนออกนอกเลนควบคุมความเร็วอัตโนมัติเตือนคนขับเหนื่อยล้าเตือนรถตัดหลังและกล้องรอบคันแบบคมขึ้นรุ่นใหม่นี้เรียกได้ว่าให้ฟีเจอร์ระดับรถ เอส ยู วี พรีเมียมเลยทีเดียว เพราะนิสสันรู้ว่ารถกระบะไม่ได้มีไว้ใช้งานหนักอย่างเดียวอีกต่อไปแต่ยังใช้ขับครอบครัวเที่ยวทางไกลและขับในชีวิตประจำวันด้านความสะดวกสบายเบาะหลังถูกปรับให้นั่งสบายขึ้นมีพื้นที่ขามากขึ้นกางขาได้ดีขึ้นเหมาะสำหรับเดินทางไกล กระบะท้ายถูกปรับวัสดุให้ทนทานขึ้น และมีจุดยึดสัมภาระเพิ่มช่วยให้ขนของได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์งานเครื่องมือเต็นท์หรือจักรยานระบบกันสะเทือน Multi-Link ที่เป็นจุดเด่นของ Navara ก็ได้รับการอัปเกรด ให้วิ่งนุ่มขึ้นแม้จะบรรทุกหนักก็ตามทำให้รถยังคงทรงตัวดีไม่กระเด้งกระดอน จนเกินไปผสานกับพวงมาลัยที่ถูกปรับให้แม่นยำขึ้นทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นเรื่องง่าย และสนุกด้านราคาแม้นิสสันยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Toyota Hilux และ Mitsubishi Triton ได้สบายด้วยฟีเจอร์ล้ำยุคความปลอดภัยจัดเต็มดีไซน์ใหม่ และสมรรถนะที่ดีขึ้นนี้เป็น นรถที่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน โดยสรุป Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ผสานความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัย ความสบายและความปลอดภัยไว้ในแพ็กเกจเดียวอย่างลงตัวรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่ออนาคตอย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะเป็นสายเที่ยวสาย ลุยนักธุรกิจคนทำงานหรือคนที่ชอบรถกระบะแรงๆ Navara สองพันยี่สิบหก จะตอบโจทย์ได้ทุกแบบก่อน จะจบคลิปหากคุณชอบรีวิวนี้ และอยากดูคลิปแบบนี้อีกกดติดตามช่อง Mister สอง Crazy หนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ว่าฟีเจอร์ไหนของ Navara สองพันยี่สิบหก ที่คุณชอบที่สุดการมีส่วนร่วมของคุณ ช่วยให้ช่องเติบโตและเป็นกำลังใจ ให้เราทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า